มนุษย์เราตายแล้วจะไปไหน ทุกคนเกิดมาเพื่อวันหนึ่งต้องตาย แต่มีสักกี่คนที่เคยถามตัวเองว่า เมื่อตายแล้วเราจะไปไหน พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า สัตว์ทั้งหลายย่อมเป็นไปตามกรรม คำว่า กรรม หมายถึงการกระทำของเราเอง ทั้งที่ทำด้วยกายวาจาและใจ เมื่อร่างกายดับลงจิตจะไม่ดับตาม แต่จิตจะนำพาเราไปเกิดในภพภูมิต่างๆ ตามแรงของกรรมที่ได้สั่งสมไว้ตลอดชีวิต ถ้าเราทำดีมีเมตตาพูดดีคิดดี จิตสุดท้ายย่อมผ่องใส และพาเราไปสู่สุคติภูมิ โลกของความสงบเย็นและความสุข แต่ถ้าเราทำชั่วพูดร้ายใจขุ่นมัวเต็มไปด้วยโกรธโลภหลง จิตสุดท้ายจะเศร้าหมอง และพาเราไปสู่ทุกติภูมิ โลกแห่งความทุกข์ความมืดและการเวียนว่ายที่ไม่สิ้นสุด นี่แหละคือกฎของกรรม ไม่มีใครหนีพ้นผลของการกระทำได้ ไม่ว่าคนคนนั้นจะใหญ่โตเพียงใด เพราะความตายไม่เลือกว่าใคร และกรรมก็ไม่ลำเอียงต่อผู้ใดเช่นกัน ชีวิตของเราเหมือนคนกำลังเดินทาง ทุกการกระทำคือเส้นทางที่เราปูไว้ วันหนึ่งเมื่อถึงปลายทาง เราจะต้องเดินไปตามทางนั้นด้วยใจของเราเอง เพราะฉะนั้น อย่าประมาทในชีวิตที่ยังหายใจ จงทำความดีไว้ทุกวันแม้เพียงเล็กน้อย เพราะบุญเล็กๆเมื่อสั่งสมไว้นาน ย่อมกลายเป็นแสงสว่างนำทางในยามมืดมิด และอย่าลืมว่า เราทุกคนมีโอกาสเริ่มต้นใหม่ได้ทุกเช้า ตราบใดที่ยังมีลมหายใจ จงใช้มันเพื่อสร้างทางแห่งความดี เมื่อถึงวันสุดท้ายของชีวิต เราจะได้จากไปอย่างสงบ ด้วยใจที่ไม่หวั่นไหว เพราะรู้แล้วว่าความตายไม่ใช่จุดจบ แต่คือการเดินทางของจิต สู่ที่ที่เราสมควรจะไป